PR พาส่อง จูเนียร์ ปณชัย
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ ณ เวลานี้ใครๆก็พูดถึงน้องค่ะ น้องจูเนียร์ ปณชัยศรีอริยะรุ่งเรือง ซึ่งจูเนียร์ชิมลางด้านการแสดงตั้งแต่เรียนในระดับมหาวิทยาลัยด้วยการแสดงละครเวทีให้กับทางมหาวิทยาลัย น้องจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ภาคอินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รุ่นพี่ที่คณะชักชวนได้มาร่วมเป็นนักแสดงประกอบในซีรีส์เรื่อง I Hate You หลังจากนั้นจูเนียร์ก็ได้ถูกชักชวนให้มาเป็นนักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอก และเซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอก มีผลงานการแสดงเรื่อยมา จนในปี 2565 นาดาวบางกอกได้เลิกกิจการ จึงทำให้ปัจจุบันจูเนียร์เข้าเป็นนักแสดงในสังกัดของ GMMTV รวมไปถึงมีงานถ่ายแบบสำหรับใครที่ชื่นชอบความน่ารักสดใสของน้อง ก็สามารถตามไปส่องกันต่อที่ IG ของเจ้าตัวได้เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset